ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามเป็นประธานเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะและการประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2561 ระดับจังหวัดโดยมีนายบรรทุนอิ่มสุขศรีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนักเรียนคณะครูอาจารย์เข้าร่วม วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่ากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมมอบหมายกับจังหวัดเพชรบูรณ์จัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะและการประกวดบรรยายธรรมะระดับภาคจังหวัดประจำปี 2561 เพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัดไปเข้าร่วมการแข่งขันการประกวดในระดับภาคคณะสงฆ์4ภาคได้แก่จังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและเพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้สวดมนต์ไหว้พระได้รับการพัฒนาการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะในรูปแบบที่ถูกต้องและส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาฝึกการพูดต่อที่ประชุมฝึกปฏิบัติมารยาทไทยผ่านการบรรยายธรรมะและน้อมนำหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันสำหรับการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะแบ่งออกเป็น2ระดับคือประถมศึกษาและมัธยมศึกษาโดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมการประกวดทั้งหมด20ทีมจำนวน140คนประกอบด้วยระดับประถมศึกษา12ทีมและมัธยมศึกษา8ทีมซึ่งจะคัดเลือกในระดับจังหวัดเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคต่อไป